เอา นี่ มาเที่ยวสวนน้องเมย์ครับนี่ เอบิว เดี๋ยวต้องถามพันธุ์ของน้องเมย์ว่าติครับ แม่นๆ อันนี้ก็ห่อแล้ว ปีเดียวติตานี่ต้นนี่
ปีเดียว
ฉีดฮอร์โมนยี่ห้อหยังเกาะ
รูทเมด
รูทเมด
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวสิให้สั่งให้จักอันอยู่ดอก
ผมสิเอามาลงอยู่
อ๋อ รูทเมดว่าติ เดี๋ยวสิมาซื้อกับตาหลังเที่ยมาเที่ยหน้าพุ้นละ
เย็นขายเขาไหม
อย่าให้ขาด เป็นเอเย่นต์แม่นบ่
ครับ เอเย่นต์ ปุ๋ยอยู่เด้ ปุ๋ยมันก็มีอยู่นั่น
ปุ๋ย อ๋อ แต่ว่าอันนี้ฉีดทางใบเหมิดว่าติ
มันหน่วยนี่คือนิ่มๆ มันสุกแล้วมันหน่วยนี่
บ่ โอ้ย เฮ้ย บ่แม่นสิได้ซิมซะบ่
โอ้ย น่ะ
โอ้ย นั่นล่ะ โอ้ ขอ นี่ครับ หน่วยบ่งาม
หน่วยบ่งามเลย
สิได้ลองอันจักเทื่อ ขออันเด้อ อันนี้อย่าบอกน้องเมย์เด้อ ครับ สิได้ ผมบ่เคยกินจักเทื่อ เขาว่ามันแพงพอ โลละ 300 พุ้นน่ะ ครับ อ๋อ อันนี้กับอัน
เดี๋ยวนี้ต้นปี
ตา อันนี้อัน
หน่วยเป็นหน่วยแล้ว
ปีเดียว อ๋อ ปลูกซ้ำนี่ เขาคือว่ามันหอม เอา จังค่อยพา ขอได้ครับอันนี้ อย่าบอกน้องเมย์เด้อ นี่ อันนี้ก็แม่นครับนี่
ครับ เขาสิมาห่ออีก
นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย คันแม่นผมนี่ ผมตอนเอาโลดแล้วนี่ มันง่ายจังซี่ นี่
ตอนเรื่องตอน
ผม เพราะว่าจังได
ผมสิเสียบยอดเอา
ผมมันซื้อมา เสียบยอดมันได้หลาย
หลาย
ครับ อันผมซื้ออันตอคูธัญญามานะ ผมเปลี่ยนจากถุงเบอร์ 4 นิ้ว อันเป็นอันเบอร์ 4 5 นิ้วหั่นละ เป็นอันไปใส่กระถาง ผมว่าฮากมันเนี่ย อันเพาะในเนาะ ฮากมันบ่ออกตามนำต้นซั่นเด้ ผมเลยว่า โอ้ ไม้ชนิดนี้มัน อันตอนอิหยังก่อเขาเอิ้น อันตอนเอาก็ได้ดอก
ตอนเอาก็ได้ บ่ได้ยาก
ครับ แต่ว่าเสียบมันยังไว
เสียบก็มีการเสี่ยงตาย
เพราะแน่ คันแม่นเพาะอันในนี่ ส่วนสิต้นส่ำนี้ก็บ่แม่นสิแปะเครื่องปี
เลี้ยงออกเลยนี่ก็ขูดๆ ออก
จังซี่ว่าติ ครับ โอ้ย คันแม่นตอนมันไว ผมว่า
เร่งราก น้ำยาเร่งรากทาได้บ่
ครับ B1 B2
ครับ
ครับ
ทาเลย
บ่แม่นกล้วยหอมจอมซนเด้ B1 B2 โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันติ
พันธุ์เดียวกัน
อ๋อ ครับ เอา จบอัน
นี่หล่น
ครับ คันมีคนสนใจอันเบอร์ติดต่อสวนน้องเมย์เบอร์หยังก็ครับผม เอาตา
096
096
6821
6821
202
202
ครับ
เอาครับ ตามนี้เด้อครับผม
ปัญหานี่
ปาดปานบ่าวนิว
เพลี้ยตัวนี้ตัวปัญหาไอ้ตัว
นี่ เพลี้ย ต้องฉีดยาให้แก้ไขจังใดนี่ครับ
โอ้ย เสียวหนึ่งสิ่งเคมีเลยเหรอ สมุนไพรบ่ตายเด้
บ่อยู่ดอกสมุนไพร โอเคครับ
ครับ
ผมจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม ตามนี้เด้อครับ
ใส่เซลวิทเด้อ เซลวิท
เซลวิท
เซลวิท อ๋อ 20
เซลวิท 20
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ